สวัสดีทุกคนค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าตัวโปรตีนอีกหนึ่งตัวตัวนี้นะคะ ตัวสีฟ้าของเราตัวนี้ก็คือรสวานิลา ทุกคนเหมาะกับใครรสวานิลาเนี่ยไม่บอกไว้ก่อนเลยว่าจริงๆรสชาติเป็นรสชาติที่หอมละมุนแล้วก็กลมกล่อมมากๆนะคะ ทุกคนอันนี้จะเป็นโปรตีนพืชก็คือเป็น plant protein นะคะ ที่นำเข้าจากประเทศอเมริกาจุดเด่นเลยก็คือ 1 โปรตีนสูง 29 กรัมนะคะ 2 ในนี้เราจะมีในเรื่องของวิตามินแร่ธาตุแล้วก็กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายด้วย แล้วก็ที่สุดยอดกว่านั้นก็คือมีนวัตกรรมเซลล์เอ็นอาร์นะคะ สามารถนำพาสารอาหารเนี่ยให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเลย นั่นหมายความว่าเรากินโปรตีน 29 กรัม มีกรดอะมิโนวิตามินแร่ธาตุนะคะ จะเข้าสู่ร่างกายเราได้ดีสุดๆนะคะ นอกจากสุขภาพเราจะดีแล้วนะคะ หุ่นดีแล้วเผาไขมันได้ดีแล้วเนี่ย ในตัวสีฟ้าตัวนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่มีปัญหาในเรื่องของคนที่ต้องการแคลเซียม คนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าปวดข้อเข่าหรือว่ามีปัญหาเรื่องมวลกระดูก ตัวนี้จะมีนวัตกรรม UC2 นะคะ ช่วยในเรื่องของข้อต่อหรือว่าข้อกระดูกทุกข้อของร่างกายนะคะ จะทำให้เราเนี่ยไม่ปวดข้อเข่าด้วยมวลกระดูกจะหนาขึ้นด้วยนะคะ ได้ในส่วนแคลเซียมด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโปรตีนที่ มีประสิทธิภาพสูงมากๆ ก็คือเหมือนกับได้ครบเลยทุกคน ได้ทั้งในเรื่องของโปรตีนสูง 29 กรัมเผาผลาญไขมันได้ ได้ทั้งในส่วนของสุขภาพวิตามินแร่ธาตุและกรดอะมิโน และได้ในส่วนของคนที่อยากได้แคลเซียม หรือว่าในเรื่องของมวลกระดูกนะคะ ตัวนี้ส่วนรสชาติเพราะคนเนี่ยจะกลัวว่ากินโปรตีนแบบเป็นโปรตีนพืชแล้วจะกินยาก บอกไว้เลยนะคะ ทุกรสชาติมีกินหมดแล้ว มีตอบไว้ตรงนี้เลยว่าโปรตีนรสชาติทุกทั้งสี่รสชาตินะกินง่ายมากๆ โดยเฉพาะตัวนี้หอมอร่อยละมุนสุดๆเลยค่ะ ทุกคนนะคะ ถ้าใครนะคะ อยากดูแลสุขภาพอยากลดหุ่นแล้วก็อยากได้ในเรื่องของข้อกระดูกก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะรสวานิลาหรือว่าสีฟ้านะคะ ลองดูค่ะ